สวัสดีครับนักเรียนทุกท่านวันนี้เชฟมีเมนูมานำเสนอให้ลองทำอีกแล้วนะครับผมเมนูตัวนี้นะครับผมมีหน้าตาเหมือนเป็นขนมปังฮอทดอกเลยมันก็คือขนมปังฮอทดอกอย่างหนึ่งนั่นแหละครับ <laughs> แต่ว่าเราเปลี่ยนจากไส้คาวนะครับมาเป็นไส้ของหวานซึ่งมีวิธีการทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างถ้าเกิดเราเตรียมส่วนผสมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเชฟจะแนะนำให้ใช้เครื่องตีจะไม่ค่อยแนะนำให้นวดมือเพราะว่าของเหลวจะค่อนข้างเยอะเพราะว่าสูตรนี้จะค่อนข้างนิ่มนะครับนวดมือบางทีมันจะเละๆติดมือค่อนข้างเยอะหนึ่งเลยใส่แป้งขนมปังลงไปก่อนนะครับ ลงหม้อตีเลย จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็ยีสต์ครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราใส่หัวตีทรงตะขอแบบนี้แหละ เสร็จแล้วก็ เปิดเป็น speed ต่ำนะครับผมเพื่อผสมของแห้งให้เข้ากันก่อนจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมที่เป็นของเหลวกันใช้น้ำเปล่านะครับผมตรงนี้เป็นน้ำเปล่าแบบแช่เย็นนะครับ เราจะใช้น้ำเปล่าผสมลงไปกับเกลือเลย จากนั้นก็ใช้ไข่นะครับผมประมาณ25 กรัมหรือว่าประมาณครึ่งลูกนะครับตอนนี้เชฟใช้ไข่เบอร์2เบอร์2 1ฟองเนี่ยมันจะหนัก50 กรัมเนาะเราก็จะแบ่งมาประมาณครึ่งฟองนะครับประมาณ25 กรัม ผสมลงไปกับน้ำนี่แหละ บวกลบนิดหน่อยได้นะครับไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าเกินเยอะนะเดี๋ยวขนมปังแฉะ จากนั้นเดี๋ยวที่เหลือนะครับผมเราก็จะเก็บเอาไว้ทาหน้าขนมปังผสมส่วนนี้ให้เข้ากันเลยตีให้เข้ากัน ไข่กับน้ำใช้เป็นอุณหภูมิแบบแช่เย็นนะครับ โอเคพอส่วนนี้เข้ากันแล้วเนยละลายดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆทยอยเทใส่ตัวแป้งกันก็ค่อยๆใส่นะครับผม เพิ่มเป็น speed กลางได้นะ แบ่งใส่สักประมาณ 3-4 ครั้งก็ได้ครับผม ตอนนี้ใส่หมดแล้วนะครับผมจะสังเกตว่าส่วนผสมเนี่ยมันก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนนะครับแต่ก็ยังมีความเละๆอยู่เราก็สามารถเร่ง speed ได้อีกนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ส่วนผสมเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะครับเราก็จะค่อยๆทยอยใส่เนยนะครับผมเนยที่เชฟใช้วันนี้เป็นเนยแบบเค็มนะครับเป็นเนยที่ออกจากตู้เย็นเลยทุกอย่างใช้เป็นอุณหภูมิแบบแช่เย็นหมดเลยนะครับพอเนยมันกลืนเข้าไปกับเนื้อแล้วเราก็ค่อยๆทยอยใส่นะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยก็ได้ครับผมจะได้เข้ากันง่ายโอเคตอนนี้ขนมปังก็เริ่มสังเกตว่าจากที่มันแข็งๆเริ่มคลายตัวออกมาแล้วนะครับแล้วก็เริ่มเละๆนิดนึงเพราะว่าความร้อนเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้เราจะเริ่มจับเวลานะครับผมใช้เวลาประมาณ10 นาทีได้นะครับผม 10-12 นาทีแล้วแต่เครื่องตีแล้วก็แล้วแต่เครื่องนวดนะครับตอนนี้สามารถปรับเป็น speed สูงได้ นี่นะครับผมเราจะตีอย่างนี้นะครับผม speed สูงเลยประมาณ10 นาทีครับตอนนี้ก็ครบประมาณ10 นาทีนะครับยังไงเดี๋ยวเช็คดูก่อนปิดเครื่องก่อนนะครับ ส่วนผสมมันก็จะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ ตรงนี้มันอาจจะนิ่มแล้วก็เละนิดนึงนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกเชฟให้สูตรนี้ไปเนี่ยสูตรนี้จะค่อนข้างนิ่มแล้วก็อร่อยเลย แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะค่อนข้างแฉะเราเอามือชุบแป้งหรือว่าเอามือแตะน้ำก็ได้ครับผมลองเช็คดูก่อนจับขึ้นมานะครับ ดึงวิธีการเช็คก็คือแผ่ออกมาอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นฟิล์มบางๆได้หรือยัง เห็นไหมเห็นรอยนิ้วมืออยู่ข้างใต้แล้วนะครับเป็นฟิล์มบางๆอย่างนี้โอเคครับผมถ้าเกิดขึ้นเป็นฟิล์มบางแบบนี้แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับเราก็ลูดออกเลยเราก็ดึงให้ตึงอย่างนี้นะครับผมใช้มือจับแป้งได้นะครับผมแล้วก็เหมือนกับดึงแล้วก็ค่อยดันมันด้านหน้าขึ้นมาอย่างนี้ให้หน้ามันเรียบปึ๊บปึ๊บอย่างนี้หรือใครไม่ถนัดก็เอาลงโต๊ะนะครับแบบนี้แล้วก็ ปึ๊บเหมือนกับว่า จัดทรงให้มันเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็ใช้กระมังนะครับผมโรยแป้งนิดนึงหรือว่าทาไขมันก็ได้นะครับ แล้วก็วางลงไป นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้พลาสติกฟิล์มซีลด้านหน้าไม่ให้อากาศโดนหรือว่าจะใช้ผ้านะครับผมชุบน้ำหมาดๆแล้วก็ปิดเอาไว้แบบนี้ก็ได้นะครับเราจะพักแป้งรอบแรกเอาไปก่อนนะครับแบบนี้ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะอันนี้แล้วแต่สภาพอากาศนะครับผมถ้าเกิดว่าอากาศเย็นก็อาจจะชั่วโมงครึ่งก็ได้แต่บ้านเราอากาศร้อนนะก็คือแค่ประมาณชั่วโมงเดียวก็น่าจะได้แล้วนะครับเราก็พักแป้งจนมันขึ้นเป็น2เท่าแล้วนะครับมันก็จะอืดขึ้นมาแบบนี้เลย ก็วิธีการเช็คว่าได้หรือยังนะครับให้เราเอามือชุบไปในแป้งก่อนนะอย่างนี้เสร็จแล้วก็กดมาตรงกลางปุ๊บอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันบุ๋มลงไปโดยที่มันไม่ฮุบกลับมาแล้วนะครับก็คือได้ที่แล้ว จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำแป้งสูตรนี้นะครับมาแบ่งเป็นก้อนตอนนี้มันก็จะมีฟองอากาศใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะนวดก่อนนะครับผมนิดนึงฟองอากาศนี้เอาออกให้หมดนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาออกไม่หมดเนี่ยขนมปังของเราก็จะไม่เนียน เราก็จะปั้นคลึงให้เป็นก้อนกลมอย่างนี้นะครับเพื่อไล่ฟองอากาศก่อนชกมันออกก็ได้ครับแล้วตรงนี้นะครับเราก็จะมาแบ่งก้อนกันก็สำหรับขนมปังฮอทดอกแบบเล็กตรงนี้นะครับเดี๋ยวเชฟจะทำเป็นขนาดประมาณ60 กรัมก็เดี๋ยวแบ่งครึ่งก่อน มันก็จะได้ประมาณ6ก้อนนะครับ สำหรับสูตรนี้นะ ชั่งน้ำหนักนะครับผมเพื่อความ ชัวร์ว่ามันจะได้ขนาดเท่ากัน ตอนนี้เราก็แบ่งได้6ก้อนนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเริ่มคลึงให้เป็นวงกลมกันนะครับวิธีการนะครับผมเราก็จะทำมือให้เป็นเหมือนตัวเหมือนถือของเนี่ยครับตัว C อย่างนี้เสร็จแล้วก็ฟุบลงไปคว่ำลงนิดหน่อยนะครับแล้วก็กลิ้งมันอย่างนี้ ตรงโต๊ะถ้าเกิดว่ามันติดมากไปก็โรยแป้งนิดหน่อยได้นะครับแต่ว่าอย่าโรยเยอะเกินไปไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้ขนมปังมันลื่นนะครับมันจะกลิ้งไม่ได้ก็กลิ้งให้เป็นวงกลมแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเกิดดูที่ตูดถ้าเกิดว่าตูดมันไม่เนียนเราก็สามารถเอามือหยิกหยิกมันให้มันเข้ามาได้นะครับก็คลึงไปอย่างนี้ครับให้กลม เราก็ขึ้นถาดรอไว้ก่อน นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะพักแป้งให้มันคลายตัวอีกรอบนึงนะครับผมแล้วเราค่อยนำมารีดขึ้นรูปกันก็เดี๋ยวคลุมผ้าไว้นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดไม่คลุมผ้าไว้ก็สามารถที่จะนำไปใส่ในที่ที่มันไม่มีลมผ่านนะครับผมอาจจะไว้ในตู้อบก็ได้แต่ว่าไม่ต้องเปิดเตานะก็คือแค่ให้มันมีอุณหภูมิคงที่นะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นฟูขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับแล้วเราค่อยมาขึ้นรูปกันโอเคครับผมรอบ2นี้เดี๋ยวเราจะพักแป้งอีกประมาณ30 นาทีนะครับเชฟจะคลุมผ้าไว้ก่อน ก็เดี๋ยว30 นาทีแล้วเราค่อยกลับมาดูใหม่นะครับก็พักแป้งทิ้งไว้นะครับครบ30 นาทีแล้วขนมปังมันก็จะดูขึ้นมานิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่ได้ขึ้นฟูสุดนะก็เดี๋ยวเราจะเริ่มขึ้นรูปให้เป็นฮอทดอกกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวปิดไว้ส่วนหนึ่งเราก็หยิบออกมานะครับแล้วก็สาดแป้งเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่ามันติดก็เอาแป้งทาที่มือได้นะครับจากนั้นมันจะมีด้านที่เรียบกับด้านไม่เรียบนะครับก็คือก้นกับหน้ามันเอาด้านหน้ามันแปะลงไปด้านล่างอย่างนี้นะครับกดลงให้แบนเสร็จแล้วเราก็รีดเลย ตรงนี้มันจะมีฟองอากาศนะครับก็รีดมันออกไปให้หมด ก็รีดออกด้านข้างอย่างนี้นะครับรีดไปเลยอาจจะออกแรงเยอะนิดนึงพอได้ด้านยาวแล้วนะครับเราก็มาด้านตรงบ้างก็คืออย่างนี้หมุนขึ้น จากนั้นก็เดี๋ยวจัดทรงนิดนึงได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงมันไม่เหลี่ยมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราต้องม้วนอยู่แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มม้วนกันนะครับก็คือดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็พับทบลงมาอย่างนี้ ทบลงมาทบลงมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเอามือจิกลงอย่างนี้นะครับนิ้วจิกลงอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ หมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ จิกลงเรื่อยๆ จนมันสุดนะครับผมเสร็จแล้วก็สุดท้ายก็ดึงด้านล่างขึ้นมาแบบนี้ครับดึงขึ้นมาอย่างนี้แปะขึ้นมาด้านบนอย่างนี้นะครับดึงขึ้นมาแปะขึ้นมา แล้วก็จิกให้มันติดกันอย่างนี้นะครับ เก็บตะเข็บมัน พยายามเก็บให้มิดนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะ คลายออกมาได้ เสร็จแล้วก็ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับผมหนีบให้ติดให้หมดเลย ติดให้หมดเลยนะครับ อาจจะกดลงมุมอย่างนี้ก็ได้ครับผมเพื่อให้ชัวร์ว่ามันติดกันแล้วก็ทบขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงแล้วก็เก็บ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พลิกด้านขึ้นมาด้านบนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็จากนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดทรงไม่สวยเราก็สามารถที่จะจัดได้อีกนะครับผมนิดหน่อย กลิ้ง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 ไปนะครับให้มันกลมแล้วก็เอาด้านตะเข็บลงพื้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ขึ้นถาดรอไว้ยังไง ตอนนี้ก็ครบ6อันแล้วนะ เราก็จะพักแป้งเอาไว้อย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเอาผ้าปิดไว้ผ้าชุบน้ำมันหมาดปิดไว้หรือว่านำใส่ในเตาอบนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องเปิดไฟนะนำใส่ในเตาอบเพื่อให้มันไม่โดนอากาศเนาะหรือว่าตู้กับข้าวอะไรก็ได้นะครับผมที่มีที่อับๆไม่โดนลมนะครับเราจะพักแป้งเอาไว้งี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมประมาณ1ชั่วโมงหรือว่าจนมันขึ้นฟูเป็น2เท่านะครับอาจจะเป็นชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งก็ได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วเราค่อยนำเข้าเตาอบกันนะครับยังไงเดี๋ยวเชฟตั้งเวลาเอาไว้ก่อนที่1ชั่วโมงนะครับตอนนี้เวลาผ่านไปนะครับประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะครับสังเกตว่ามันก็ขึ้นฟูเป็น2เท่านะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็ตั้งเตาอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับวอร์มเตาไว้เลยที่อุณหภูมิ170 องศานะครับไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลมระหว่างรอตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทาไข่นะครับผมที่ผิวหน้าของมันเวลาอบออกมาจะได้สวยนะครับก็วิธีการทาก็คือเราจะใช้ไข่ที่เราเหลือจากทำนี่แหละครับผมก็คือครึ่งฟองนะผสมกับน้ำเปล่านะครับผมก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ใส่ได้เลยมันจะได้เร็วๆหน่อยนะครับผมจะได้ทาได้ง่ายขึ้นหรือว่าใช้เป็นนมก็ได้นะครับถ้าเกิดใช้เป็นนมมันก็จะเงากว่า แล้วก็คนให้เข้ากันนิดนึงนะครับผมแล้วก็เริ่มทาได้เลย ทาก็คือทาแค่บางๆทั่วๆก็พอนะครับ ตอนนี้ก็ทาไข่เสร็จแล้วนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยสามารถนำเข้าเตาอบได้แล้วนะครับวิธีการเช็คก็คือเราจะจิ้มลงไปตรงที่ผิวขนมปังนะครับกดลงไปถ้าเกิดว่ามันเด้งคืนขึ้นมานะครับผมไม่ยุบยวบลงไปเลยนะครับผมก็คือแสดงว่าได้ที่แล้วนะครับ มันจะกดลงไปแล้วมันจะเด้งขึ้นมาคืนตัวขึ้นมานะครับผมอย่างช้าๆแต่ถ้าเกิดกดไปปุ๊บบุ๋มลงไปเลยนะครับเป็นรอยนิ้วมือของเราก็คือแสดงว่ายังไม่ได้นะครับหรือว่ากดแล้วเด้งปึ้งขึ้นมาเลยทันทีก็แสดงว่ายังไม่ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เวลาอาจจะไม่แน่นอนเพราะว่าขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเชฟจะนำเข้าอบนะครับที่อุณหภูมิ170 องศานะครับไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลมนะครับใช้เวลาประมาณ 12-15 นาทีนะครับเดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบกัน ตอนนี้ก็ครบ 12 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูก่อนว่าได้หรือยัง แต่ดูจากสีคิดว่าได้แล้วนะครับ เราก็นำออกจากเตาได้เลยนะครับ ตอนนี้ได้ขนมปังที่ สีสวยเลยครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพักให้เย็นก่อนนะครับผม แล้วเราค่อยมาใส่ครีมกัน เดี๋ยวระหว่างนี้เชฟก็จะทำไส้ครีมรอแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเตรียมส่วนผสมก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างโอเคนะครับ ถ้าเกิดเราเตรียมส่วนผสมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มลงมือทำกันนะครับ ส่วนผสมหลักสำหรับครีมตัวนี้ก็คือเชฟจะเลือกใช้เป็นเดบิกนะครับผมวิปปิ้งครีม dairy แท้จากยุโรป สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับผมตามร้านวัตถุดิบ Bakery และช่องทางออนไลน์นะครับเดบิกไทยแลนด์เราจะชั่งวิปครีมแล้วครับผมเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปเลย จากนั้นเนี่ยเราก็นำเข้าเครื่องตีนะครับ เครื่องตีตรงนี้เปลี่ยนเป็นหัวตะกร้อแล้วนะ เริ่มเปิดความเร็วนะครับผมเป็นความเร็วต่ำก่อนให้ตัวน้ำตาลไอซิ่งละลายไปกับตัวครีมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะตีให้ขึ้นฟูสักพักหนึ่งก่อนนะครับผมเดี๋ยวเชฟจะทำ2สูตรพร้อมกันเลยก็คือสูตรที่เป็นรสช็อกโกแลตนะครับผมแล้วก็สูตรที่เป็นรสวานิลาเดี๋ยวช็อกโกแลตจะทำน้อยหน่อยนะครับสำหรับสูตรช็อกโกแลตนะครับเราจะใส่น้ำตาลไอซิ่งผสมกับผงโกโก้ไปเลย ก็ความหวานสามารถปรับเพิ่มรสได้ตามใจชอบนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้เครื่องตีมือถือนะครับผมเปิดแล้วก็ตีให้เข้ากันไปเลยตอนนี้ก็ระวังพุงนิดนึง ซึ่งวิปครีมตัวนี้นะครับเขาก็ตีขึ้นฟูง่ายแล้วก็อยู่ตัวดีมีกลิ่นหอมนมที่เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็เนียนกลมกล่อมมากเลยนะครับสามารถทำเป็นไส้ขนมหรือว่าทำไปตกแต่งหน้าเค้กได้สบายเลยโอเคแป๊บเดียวมันก็อยู่ตัวแล้วก็ขึ้นฟูอย่างนี้แล้วนะครับพอแล้วปิดเครื่องก่อน จากนั้นก็ปาด นะครับปาด เห็นไหมครับว่าตัวนี้โอ้อยู่ตัวดีมากเลยสามารถบีบเป็นลายได้อย่างสบายๆได้เลยครับ โอเคแค่นี้พอแล้วครับผมก็เดี๋ยวพักเอาไว้ก่อนตอนนี้นะครับเรากลับมาดูวิปครีมตัวที่ทำเป็นรสวานิลากันบ้างนะครับหรือว่ารสนมก็ได้ ก็สังเกตว่าส่วนผสมเริ่มขึ้นฟูแล้วนะครับ เราก็เปิด speed เป็น speed สูงสุดเลย สังเกตว่าส่วนผสมเนี่ยมันเริ่มข้นแล้วก็เป็นลักษณะริ้วๆขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะปิดเครื่องเลยเสร็จแล้วเราก็ใส่อีกส่วนผสมหนึ่งนะครับที่จะทำให้ตัววิปครีมของเราเนี่ยมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นก็คือมัสคาโปนชีสครับ ตัวนี้เป็น optional นะครับไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าเกิดใส่ก็จะทำให้ครีมของเราเนี่ยยิ่งหอมอร่อยมากขึ้นไปอีกนะครับผม แล้วก็ตีแค่พอเข้ากันครับผมเปิด speed แรงปึ๊บปึ๊บพอแล้วแค่นี้เลยปิดเครื่องนะครับ จากนั้นก็ เคาะออกครับผม ครีมตรงนี้เราสามารถตีให้ยอดอ่อนกว่านี้ได้นะครับหรือว่าอยากตีแข็งกว่านี้ก็ได้แต่ว่าอันนี้เชฟจะตี ให้แข็งไว้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะบีบเป็นไส้นะครับเป็นลายขึ้นมาด้านบนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้ความอยู่ตัวเยอะนิดนึงเราจะไม่ตีเหลวเกินไปนะครับจะตีค่อนข้างแข็งเลยขนมปังเราก็หายร้อนแล้วนะครับเราสามารถที่จะทำไส้เพิ่มเติมได้อีกโดยการนำเบสที่เราทำเมื่อกี้เนี่ยเป็นรสวานิลาหรือว่ารสนมนะครับถ้าเกิดวานิลาก็เติมกลิ่นวานิลาเนาะ อย่างนี้นะครับ เราก็เติมกาแฟนะครับผมตรงนี้ก็คือใช้เป็นกาแฟ1ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำ1ช้อนโต๊ะเท่ากันนะครับผมหรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้ถ้าเกิดว่ามันละลายแล้วนะก็แค่ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันแค่นั้นเองเราก็จะได้เป็นครีมกาแฟแล้ว คือครีมตรงนี้เขาอร่อยอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็คือเหมือนแค่เพิ่ม flavor เพิ่มกลิ่นอะไรเฉยๆ หัวบีบที่เลือกใช้นะครับก็คือจะมี2แบบจะเป็นแบบที่เป็นแฉกๆแบบนี้ หรือว่าแบบไหนก็ได้ครับที่นักเรียนสามารถหาซื้อได้ แล้วก็หยิบขนมปังฮอทดอกของเราขึ้นมานะครับผ่าตรงกลางแบบนี้เลย อันนี้จะค่อนข้างยาวนะนักเรียนทำสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับสั้นแต่อ้วนก็ได้แต่เชื่อว่ายาวๆอย่างเงี้ยมันใส่ไส้ได้เยอะดี ก็ผ่าลงไปนะครับตรงนี้ควรจะใส่ถุงมือนะครับถ้าเกิดว่าทำขายเนาะแต่นี้เชฟทำสาธิตอย่างเดียวขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะแล้วก็จะปลิ้นออกแบบนี้นะครับ สังเกตว่าเนื้อข้างในก็จะเนียนละเอียดสวยตรงนี้เดี๋ยวทำเป็นรสสตรอเบอรี่ก่อนนะครับเราก็แค่บีบไส้ลงไป จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางสตรอเบอรี่ตกแต่งเข้าไปได้เลยคือจะใส่ลูกใหญ่หรือลูกเล็กอันนี้แล้วแต่เราสะดวกใส่นะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวตกแต่งนิดหน่อยนะครับผมด้วย Snow Icing ตัวแรกนะครับจากนั้นนะครับตัวที่2ต่อมาเดี๋ยวยังเป็นสีขาวอยู่นะครับก็คือจะทำเป็นรส white chocolate นะครับ นี่นะครับจากนั้นก็ใช้ white chocolate ขูดนะครับตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดไม่มีก็ใช้ chocolate chip ได้นะครับ ก็ใส่เลย โอเคนะครับผมต่อมาอีกอันนึงเดี๋ยวทำเป็นรส กาแฟบ้าง กาแฟก็เดี๋ยวบีบให้ลายชัดๆหน่อย ล่างๆก่อนหนึ่งครั้งนะครับเสร็จแล้วก็ จะบีบสูงเลยเพราะว่าไม่มีของตกแต่งอื่น ตัวกาแฟตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นแบบอารมณ์ประมาณทีรามิสุนะครับก็คือจะใส่โรยเป็นตัวโกโก้แล้วกัน เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้เราก็จะบีบเป็นลักษณะเป็นเกลียวๆนะครับ เดี๋ยวบีบหนึ่งเส้นด้านล่างก่อนจะได้ครีมเยอะๆแล้วก็บีบเป็นวนนี้ ครับ จากนั้นก็โรยผงโกโก้นะครับใช้กระชอนโรยแบบนี้ก็ได้ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับด้วยคุกกี้หรือว่าขนมอื่นๆก็ได้นะครับเดี๋ยวอันนี้ทำเป็นคุกกี้รูปสัตว์แล้วกันจะได้ดูน่ารักน่ารัก ก็อีกอันหนึ่งสุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วก็ด้านนี้เราจะบีบครีมแบบเต็มๆนะครับเป็นแบบวนๆขึ้นมาแล้วกัน แล้วอีกด้านหนึ่งก็เดี๋ยวใส่ เป็นสตรอเบอรี่สด ครับ นะครับผมอันนี้ก็วางไปอีกอันหนึ่งใส่โรสแมรี่ลงไปนะครับนิดนึงมันจะได้ดูมีสีเขียวขึ้น ก็ลองทำกันดูนะครับผมสำหรับขนมปังที่มีลักษณะที่เป็นลักษณะเหมือนขนมปังคาวก็คือขนมปังฮอทดอกนะครับแต่ว่าเรามาปรับให้เป็นรูปแบบของของหวานนะครับผมเราสามารถที่จะราดช็อกโกแลตเพิ่มหรือว่าตกแต่งด้วยผลไม้อื่นๆเพิ่มเติมได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม ยังไงก็ลองทำมาดูนะครับผมเป็นฮอทดอกในรูปแบบของขนมนะครับ